สวัสดีครับ จุงกะอะไรอะไรครับ นี่ เขาจะไปช่วยรถไถแล้ว แมคโครจะ ดันรถไถขึ้นครับ รอชมครับจะเป็นยังไงครับ โอ้แมคโครก็กลัวจมเหมือนกัน มีสาวด้วยครับ ต้องเอาตอก่อนตอมันขวางทางครับ ดินนี้รถไถเก็บงานไม่ได้ครับต้องนู่นแหละครับ รอให้มันแห้งก่อนครับ ถึงจะ รถไถถึงจะเก็บงานได้ โก้รถไถจม แอล ห้าสิบ ครับ ลงมาดันดินโคลน เทตั้งกองไว้แล้วก็ขึ้นไปดันข้างบนครับเสร็จเลย เอาละครับ จะทำการช่วยแล้ว น่าจะดันใบมีดเลยครับ สกิดใบมีดเลย นี่ โอ้โห โอ้ยเหมือนทำเล่นเลยครับ เรียบร้อยครับ ขึ้นแล้ว สบายๆชิวๆเลย ขึ้นเรียบร้อยครับ รถไถก็จะเลอะๆหน่อยครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมกันเยอะๆนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ